ตอนนี้เวลาเก้านาฬิกานะครับ สิบห้านาทีนะครับเก้านาฬิกาสิบห้านาที สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ นี่ก็เด็กๆนะครับที่โรงเรียน มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับ ยามเช้าๆนะครับ ครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ ครับผมขอบคุณคุณแม่ครับนี่ เอฟ ซี ตั้มดั้มซิ่งอีกหนึ่งท่านแล้วครับ ขอบคุณครับคุณแม่เดี๋ยว หลวงตามาถึงแล้วคุณแม่จับไว้นะถ้ายกไม่ได้จับไว้แบบนั้นแหละ ครับผม อ่าคุณแม่บอกว่า เอฟ ซี ตั้มดั้มซิ่งนะครับติดตามได้นะครับเนาะ เส้นทางการจาริกธุดงค์หลวงตา ครับผม อืม
ยกของถวายครับยกของถวายไม่ต้อง
ครับผมคุณพ่อ ขอบคุณครับ มีนักเรียน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ สาธุสาธุครับผม ตรงนี้พี่เอาซ้อนกันไว้ได้นะครับเนี่ยซ้อนกันไว้เลย
ซ้อนครับซ้อนครับและก็มือจับได้ครับ
อ่าจับไว้ได้ครับ
นมด้วยนมข้างล่างครับผม
สาธุสาธุครับผม มาในเมือง เอฟ ซี ตั้มดั้มซิ่งเยอะนะครับเนาะญาติธรรมไหนท่านไหนเห็นก็ทักทายได้นะครับถอดหมวกด้วยนะครับ ถอดหมวกแล้วก็เตรียมยกน้ำนะครับ
ยกแค่อกนะครับยกแค่อกนะครับไม่ต้องไม่ต้องก้มหน้าครับ
อ่า ครับ
ต้องก้มหน้าไม่ต้องก้มหน้ามองหน้าหลวงตาเลยนะครับไม่ต้องก้มหน้านะครับยกแค่อกนะครับ นั่งตัวตรงๆ
สาธุสาธุครับผม
นะครับวางวางวางอะไรใส่ น้ำเลยยกน้ำนะครับยกน้ำยกน้ำด้วยนะครับยกแค่อกนะครับ
เตรียมยกน้ำเลยพี่ ยกได้ไหมเปิดหมวกให้เด็กด้วยนะพี่นะ
ใจไม่รับครับ
เปิดหมวก
ใจไม่เอานะครับ
สาธุสาธุครับผมนะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ ที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชมนะครับ หลวงตาท่านไม่รับปัจจัยนะครับ
ไม่ต้องก้มมองหน้าหลวงตาเลยนะครับไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มมองหน้าเลยนะครับ
สาธุสาธุครับผม แม่ จับน้ำไว้ด้วยคุณแม่จับน้ำไว้ก่อนสาธุครับผม
ไม้บูชาพระที่บ้านได้นะครับ
ตัวนี้โฮเดนครับ
นี่ก็หมดต้อย
โฮเดน ประมาณปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ครับ
ผมเกิดได้ยังนี่ตาต้อย
โฮเดนครับโฮเดนครับรถในตำนานครับ
รถในตำนาน
ครับเป็นฉลามบกตัวแรกครับ
อ๋อ รับค้อนตาต้อยรับค้อนผมถ่ายรูปให้ถอดหมวกรับค้อนจากลุงตาแล้วผมถ่ายรูปให้ พอแล้วบ่ หมดต้อยก็พอแล้ว
ต้องแอบถ่ายผมต้องแอบถ่าย
หมดต้อยนี่ นะครับ พี่น้องเยอะมากนะครับที่ตลาด ตอนนี้นะครับ หลวงตามาถึงยกน้ำนะพี่นะ ยกน้ำเลยนะครับยกน้ำเลยนะครับอ่ายกขึ้นเลยครับ อ่ายกขึ้นเลยนะครับผม พี่พี่เอาซ้อนกันไว้พี่เอาซ้อนตรงนี้ไว้นี่เอาซ้อนตรงนั้นไว้เอาเอาซ้อนกันไว้เอา เอารวมกันเลยครับ อะไรนะครับผมพี่ โอ้นี่ก็ เอฟ ซี ตั้มดั้มซิ่งขอบคุณครับผมพี่เตรียมพร้อมเลยนะผมจะจับภาพให้สวยๆเลย
โอเค
ครับ
ถ่ายเท้าหนู
อ่า เอฟ ซี ตั้มดั้มซิ่งมีมีเยอะครับ
ไม่ถวายเก็บนะครับเก็บเลยครับถ้าไม่ถวายเก็บนะครับ จับน้ำครับจับน้ำจับน้ำ
อ่ายกน้ำด้วยพี่ยกน้ำด้วยนะครับยกน้ำขึ้นเลย นี่ครับ ฮัลโหล you come from อเมริกานะครับเราพี่ท่านอยู่อเมริกานะครับจับไว้นะพี่นะ
ครับครับจับน้ำไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มจับน้ำครับ
อ่า อเมริกาอเมริกาครับผม
ยกน้ำขึ้นเลยครับไม่ต้องก้มครับยกน้ำ
ไม่รับตังค์นะครับไม่รับ
อะไรนะครับคุณแม่
มาถึงที่เรียกมาถึงนี่นะ
อ๋อ
ผู้ว่านะ
นะครับเนี่ยคุณแม่
จากห้วยไร่นะ
จากไหนนะแม่
ห้วยไร่
จากห้วยไร่นะครับนะครับ คุณแม่จากห้วยไร่นะครับท่านมารับหลวงตาอยู่ที่นี่นะครับ พี่น้องชาวต่างชาติ ท่าน อยู่ประเทศอเมริกานะครับอเมริกา นะครับ เตรียมจับไว้ได้นะพี่นะ จับไว้ได้ครับผม
จับรวบเลยครับจับรวบเลยครับ
สาธุสาธุครับผม
ยกน้ำขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยครับน้ำครับ จับน้ำด้วยครับ
จับน้ำด้วยพี่จับน้ำขึ้นด้วยครับผมสาธุครับผม นี่
ตั้งลงเลย
กอดกระสอบข้าวสารมา <laughs> โอ้ย จับไว้ครับจับไว้สาธุครับผม เออ ท่านได้ข้าวสารหนึ่งถุง นะครับกอดไว้เลย อ่าตรงนี้คุณแม่จับไว้แบบนั้นนะถูกต้องเลยเอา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 ติดกันได้เลยคุณแม่นะเอาติดกัน เอาเอาชิดกันแล้วจับไว้ครับจับรวมกันเลยอ่าแบบนั้นแหละครับแบบนั้นแหละหลวงตารับให้รอบเดียวเลย สาธุครับผม อ่าสาธุสาธุ จับไว้ด้วยนะพี่นะจับน้ำไว้ครับ
เลยครับยกได้ยกเลยครับ
อ่าหนึ่งแพ็คยกเลยสองแพ็คซ้อนกันไว้ครับ สองแพ็คซ้อนกันไว้เลยนะครับหนึ่งแพ็คยกได้เลย อ่า
ยกได้ยกเลยครับน้ำยกได้ยกขึ้นเลยครับ
ตรงไหนต้อย อ่าหลวงตาท่านจะพักเช้าช่วงเช้าก่อนนะครับเนาะ
อันคนบอกมันอยู่ด้านหลังนี่ค่ะเดี๋ยวหลวงตาจะเข้า
คุณคุณพ่อคุณพ่ออยู่ข้างหลังก่อนแล้วอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆ
เลยครับถอด
เดี๋ยวจะเลี้ยวแล้วเดี๋ยวจะเลี้ยวแล้วหลวงตาจะเลี้ยว
ไปหลัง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 จ้า
<laughs>
พักเท้าบอก
พักเท้าก่อนหลวงตาข้างข้างหน้าพี่น้องจะเยอะมากครับสาธุครับผมอ่ะ อ่าหลวงตาท่านจะพักเท้าช่วงเช้าก่อนเดี๋ยวพี่รอเอาเอาไปไปไปพี่ไปไป ไปเร็วเรานั่งลงเลยครับ อ่า อ่าพักเท้าช่วงเช้า นะครับ เดี๋ยวจะไปส่งหลวงตาก่อนนะครับเนาะพี่แก่เป็นน้ำมงคลได้นะพี่นะเนี่ยน้ำแก่เป็นน้ำมงคลได้ ส่วนที่เหลือก็เอาไปรวมกันไว้ข้างหน้าได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีรถมารับครับผม อ่าเดี๋ยวจะพาญาติธรรมเข้าไปรับชม อ่าหลวงตาท่านจะพักเช้าช่วงเช้านะครับ ขณะนี้เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีครับ เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที เป็นบรรยากาศร่มรื่น เอาเอามาบังมันวะพี่ โอเคครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอารถตู้เข้ามา มามาขวางไว้ก่อนพอพี่น้องมองมา ครับหลวงตาพักเท้าอย่างนานก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับอย่างไม่นานก็ประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับก็ฝากติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับผมจะแจ้งยายทำไปเรื่อยๆว่าวันนี้หลวงตาท่านจะธุดงค์ถึงไหนจุดไหนพักเท้าที่ไหนพักเที่ยงที่ไหนอย่างวันนี้ นะครับหลวงตาท่านพักเท้าช่วงเช้าที่นี่นะครับก็คือพักชั่วคราว นะครับแล้วท่านก็จะจาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม